สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงราชาวดี สุคนธร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก เลขที่ ยี่สิบห้า วันนี้หนูจะมาอ่านภาษาพาทีบทที่เก้า เรื่อง ครื้นเครงเพลงพื้นบ้าน โจ๊ะถึงถึง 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 เสียงกลองตีเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ดังก้องไปทั่วบริเวณสวนสาธารณะยามพลบค่ำ เสมือนเป็นการโหมโรงเรียกผู้มาเที่ยวงาน คืนนี้สวนสา สวนสาธารณะ สถานที่จัดงานแสดงเพลงพื้นบ้าน ถูกประดับประดาด้วยดวงไฟหลากสีสันสว่างไสวไปทั่วบริเวณ แสงไฟสะท้อนเป็นเงาเว็บเว็บวับล้อเล่นกับเงาพระจันทร์ดวงโตในบึงน้ำกลางสวน ดูสวยงามจับตายิ่งนัก เวทีการแสดงถูกยกสูงจากพื้นสนามหญ้ากลางเวทีตกแต่งด้วยกองฟาง ล้อเกวียนและต้นกล้วย มีมโหรพวงใหญ่ที่บรรจงตัดไว้อย่างประณีตห้อยอยู่กับดวงไฟกลางเวที เพิ่มบรรยากาศความเป็นลูกทุ่งท้องถิ่น เออเฮอเอิงเอย เอิงเฮอเอิงเอย เสียงดังชั่วครู่แล้วขาด นั่นเสียงอะไรคะ อานวล ทำนองน่าฟังจัง พิกุลกระตุกมืออานวลเสน่ห์ให้หยุดฟังและถามด้วยความสนสนใจสนใจอยากรู้ อ๋อ เสียงเพลงขอทาน เป็นเพลงพื้นบ้านประเภทหนึ่ง เขาเริ่มเล่นแล้วล่ะ ไปฟังใกล้ๆกัน อานวลเสน่ห์พูดพร้อมกับจูงมือหลานให้รีบเดิน โชคดีที่โฆษกโฆษกของงานนำไมโครโฟนใหม่มาเปลี่ยนให้ผู้แสดงทั้งสองจึงได้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นอีกครั้ง เออเออเหอเอิงเงอ เออเหอเอิงเงย หม้อเปิดไม่มี ไม่มีข้าวเหลือ ไม่มีแม้เกลือ ไม่มีข้าวสาร มานั่งจนจ่อตัวงอ ขอทาน ขอขอขอความสงสาร เจือจานเงินตรา ขอเวลาท่านสักชั่วประเดี๋ยว ฟังข้านิดเดียวเถิดหนาแม่นา ขอผู้ใจบุญอุดหนุนข้าวปลา อาหารหยูกยา เสื้อผ้าสารพัด ขอข้าวหักหัก ขอผักเหี่ยวเหี่ยว ขอเกลือนิดเดียว ขอเกลือหน่อยหน่อยเดียว อย่าเคืองหุ่นหัก ผ้าผวยเก่าเก่าเอาไว้ปัดแมลงวัน วัวควายช่างปั้นแบ่งปันเถิดเอย เออเอยเอิงเอยเออเฮิงเอิงเอย เมื่อเพลงจบทุกคนตบมือต่าง และต่างนำเงินไปใส่ในหมวกเก่าๆ ตรงหน้าผู้แสดง อานวลขาหนู หนูรู้รู้สึกว่าหนูไม่ได้ให้เพราะเขาขอหนูไม่ได้ให้เพราะความสงสารที่เขาจน แต่หนูให้เพราะตอบแทนการเล่นเพลงที่สนุกสนานของเขา จะได้เป็นกำลังใจสืบสานเพลงขอทานต่อไป พี่กุลพูดด้วยความรู้สึกชื่นชม ดีแล้วจ้ะ เพลงขอทานนี้ สมัยก่อนคนร่ำรวยมีตังค์เขาเล่นเขาเล่นกัน ท่านสมภารที่วัดเล่าให้ฟังว่า เขาจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าเก่าๆ ขาดวิ่น ทาทาหน้าตาให้มอมแมม แล้วไปเล่นเพลงขอทานแบบนี้แหละ ใครขอได้มากเชื่อกันว่าปีนั้นจะรวยจะร่ำรวยทำมาค้าขึ้น เมื่อถอดสภาพขอทานออกแล้วมาทำบุญที่วัด ต่างก็แต่งเครื่องประดับมาอวดกันเต็มที่ที่เต็มที่ แล้วอาคิดว่าเป็นการแก้เคล็ดเอาโชคลางว่าชีวิตความเป็นอยู่จะพ้นจากความจนไปสู่ความรวย อานวลเสน่ห์อธิบาย เพลงพื้นบ้านอื่น ๆ มีอีกไหมคะ พี่กุลถาม เพลงพื้นบ้านมีมีทั่วทุกภาค เช่น เพลงเรือ เพลงเกี่ยวข้าว เพลงพวงมาลัย เพลงอีแซว เพลงฉอย มักเล่นในเล่นกันในภาคกลาง ล้อร้องเล่นกันในสายน้ำ ในไร่นา หรืองานเทศกาลนักขัตฤกษ์ เนื้อร้องและทำนองเพลงเป็นการยั่วเย้า กระเช้าเซ้าแหย่ ต่อปากต่อคำกันของหนุ่มสาว ให้ให้เกิดความสนุกสนานผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำจากการทำงาน เพลงพื้นบ้านจัดเป็นเพลงปฏิพากย์ มีฉันทลักษณ์เป็นกลอนหัวเดียว ผู้ที่เล่นเพลงพื้นบ้านได้มักมีปฏิภาณไหวพริบ ความสามารถโต้ตอบแบบฉับพลันทันทีทันใด อานวลเสน่ห์อธิบายให้ความรู้แก่หลานรัก เด็ก ๆ จะร้องเป็นเพลงพื้นบ้านไหมคะ พิกุลถาม ได้สิหลาน วันนี้มีกลุ่มเด็ก ๆ มาเล่นเพลงพื้นบ้านด้วย ซึ่งต้องฝึกเล่นเพลงง่าย ๆ ก่อน อย่างที่ร้องเล่นลามะลิลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้ แต่ต้องลงท้ายด้วยสระอา อานวลเสน่ห์ร้องเป็นทำนอง อ๋อ คุณครูเคยสอนให้เล่นกับเพื่อน ๆ ในห้องเรียนค่ะ พิกุลบอกอานวลเสน่ห์ แล้วยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อนึกถึงการร้องเล่นกับเพื่อน ลามะลิลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้ แต่ต้องลงท้ายด้วยสระอา ตัวฉันเป็นพระสังข์ทอง ตัวฉันเป็นพระสังข์ทอง ส่วนลำยองเป็นรจนา ลามะลิลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้ แต่ต้องลงท้ายด้วยสระอา ตัวฉันเป็น ขออภัยค่ะ ส้มจุกนั้นชอบร้องเพลง ส้มจุกนั้นชอบร้องเพลง ส่วนบรรเลงชอบเล่นกีฬา ลามะลิลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้ แต่ต้องลงท้ายด้วยสระอา ขณะที่กำลังคิดเพลิน ๆ ก็มีเสียงรัวรินลิ่นเป่าปากเรียกเพื่อนขึ้นมาแสดงบนเวที เป็นการแสดงชุดต่อไป กรู กรูอะ กรูมาเถิดเอย เอยมาแม่มา เอยมาพ่อมา มาเต้นกำยำหญ้าในกันในนานี่เอย เออเอย เออเอยนี่เอย มาเต้นกำยำหญ้าในนานี่เอย พร้อมกันนั้นผู้แสดงชายหญิง ที่มือหนึ่งกำเคียวอีกมือหนึ่งกำรวงข้าว พากันรำฉวัดเฉวียนเป็นคู่ขึ้นมาบนเวที อานวลเสน่ห์กระซิบว่าที่ว่านี่เป็นการแสดง เพลงเต้นรำเต้นกำรำเคียว พ่อเพลง เกี่ยวกันเถิดเอย เอยเกี่ยวแม่เกี่ยว อย่ามัวชะแง้แลเหลียว เดี๋ยวเคียวจะเกี่ยวก้อยเอย ลูกคู่รับ เอิงเอยก้อยเอย อย่ามัวชะแง้แลเหลียว เดี๋ยวเคียวจะเกี่ยวก้อยเอย แม่เพลง เกี่ยวกันแล้วเอย เอยเกี่ยวรวงท้อง เกศทั้งพี่ทั้งน้อง ทั้งพวงทั้งพ้องช่วยกันเอย ลูกคู่รับ เอิงเอยชวนกันเอย เกศทั้งพี่ทั้งน้อง ทั้งพวกทั้งพ้องช่วยกันเอย ทุกคนที่นั่งชม ต่างช่วยปรบมือและคอยร้องรับให้ถูกจังหวะ การแสดงชุดนี้ทำให้คิดถึงบุญคุณของชาวนาที่มีต่อผู้กินข้าวทั่วแผ่นดินและเห็นความชาญชาญชาญฉลาดในการผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยให้กลับกลายเป็นความสนุกสนาน โฆษกของงานประกาศการแสดงชุดสุดท้าย แล้วการแสดงเพลงพื้นบ้านยอดนิยมในสมัยนี้ก็เริ่มขึ้น ชาย เอิงเอิงเอิงเอยเอย ยกมือวันทากราบคารวะ บูชาพระรัตนตรัย ไหว้บิดามารดา ครูบาอาจารย์ เทวาทิพสถาน พิมานไกร ไหว้ครู เพลงฉ่อยโปรดช่วยที ให้รำร้องได้ดีกว่าใครๆ ตั้งจิตอนุรักษ์เพลงพื้นบ้าน ตั้งใจสืบสานให้คงไว้ ยังร้องเพลงเล่น ขอไปค่ะ ยังร้องเล่นไม่เก่ง แต่ว่าอยากอวด ไม่ได้ประกวดประชันใคร หากพลาดพลั้งผิดเกิดติดขัน หากพลาดพลั้งผิดเกิดติดขัน คณะฉ่อยอ่อนหันขออภัย คู่ลูกรับ เอชาเอชาชะชา น้อยแม่ เอิงเงย เอิงเอย พบกันวันนี้ช่างดีจริงๆ ทั้งชายทั้งหญิงไม่สงสัย มาทำความรู้จักกันสักนิด เพื่อจะได้ใกล้ชิดกันไวๆ จะได้คุ้นเคยไม่แปลกหน้า เรามากล่าวว่าสวัสดีกันไหม พร้อมกับพูดว่าสวัสดี พร้อมกับพูดว่าสวัสดี ยกมืออัญชลีน้อมไหว้ ลูกคู่รับ เอชา เอชา ชาชะชา น้อยแม่ ชาย เอิงเงง เงอ เอิงเอยเงย จะร้องเพลงเล่นเรื่องอะไรกันดีเล่า ยาเสพติดยาเน่าของห่างไกล จะจะร้องเล่นเรื่องอะไรก็ไม่สน เรื่องของเด็กซุกซนเหนื่อยหัวใจ เรื่องของความรักขอให้พักก่อนยังเป็นเด็กละอ่อน โตไม่เต็มวัย เรื่องของความรักขอพักพักชั่วคราว เรื่องของความรักขอพักชั่วคราว ไว้เป็นหนุ่มเป็นสาวค่อยมาว่ากันใหม่ ลูกคู่รับ เอชา เอชา ชาชะชา หน่อยแม่ หญิง เอิงเงิงเอิงเอย เงย จะร้องเล่นเรื่องอะไรกันเล่า เรื่องเชยเชยล้าสมัย เดี๋ยวนี้ มีนวัตกรรมล้ำไฮเทค ไอแพด แท็บเล็ต เด็กมีใช้ ลูกเป็นโรคไซเมอร์แล้วเกลอเอย ลูกเป็นโรคไซเมอร์แล้วเกลอเอย อย่าให้เด็กเยาะเย้ยได้อาย ลูกคู่รับ เอชา เอชา ชะชะชาชา หน่อยแม่ การร้องเพลงฉ่อยดำเนินไปอย่างสนุกสนาน พ่อเพลงแม่เพลงต่างก็ร้องเล่าเรื่องที่มาเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งด้วยความยากลำบาก เรื่องมาจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนี้ กลับเห็นเป็นเรื่องสนุกขบขันจนถึงช่วงสุดท้ายของการแสดง ฝ่ายชายก็ร้องสรุปได้อย่างประทับใจ เอิงเอิงเอิงเอย พอฉันขึ้นประถมหกก็ได้คิดว่าครูรักลูกศิษย์เอาใส่เอาใส่ใจ สิ่งใดผิดคิดแก้ไขให้เป็นถูก ไม่ละเลย ฝังปลูกสิ่งดีให้ ฉันจึงใช้ภาษาได้คล่องแคล่ว การเขียนการท่องร้องเล่นได้ ยิ่งใช้ภาษาได้คล่องแคล่ว ยิ่งคิดถึงครูจนต้องนั่งร้องไห้ มันเป็นน้ำตาที่ตื้นตัน มันเป็นน้ำตาที่ตื้นตัน หัวใจมันกลั่นมาบูชาครูไทย ลูกคู่ลูกคู่รับ เอชา เอชา ชะชาชา แม่น้อยหน่อยแม่ ทุกคนเพลิดเพลินไปกับลีลาเพลง และกับคู่ลูกคู่รับอย่างสนุกสนาน หัวเราะกันท้องขัดท้องแข็งจนจนจนน้ำตาไหล เพลงพื้นบ้านสร้างความสุขสนุกครื้นเครงอย่างนี้นี่เอง ยังไม่ทันคลายเหนื่อยจากการหัวเราะก็มีเสียงโห่ร้องขึ้นสามลาโห่หิ้ว เสียงกลองยาวตีเป็นจังหวะตามหลังขบวน นางรำย้อนยุค ซึ่งเป็นผู้สูงวัยทั้งนั้น ขึ้นสู่เวทีรำวง พิกุลมองแล้วสะดุดกึกนึกไม่ถึง ตะโกนเรียกสุดเสียง คุณยาคุณ คุณยาย ขอบคุณค่ะ